อ่ะมานี่นะคะเราจะมารีวิวสครับผิวให้กับคุณชายจักรีนะจ๊ะเรามาดูนี่ขานะนี่คือยังไม่ได้มาร์กนะทุกคนยังไม่ได้มาร์กนะคะเดี๋ยวเราจะมาขัดข้างนี้กัน นะว่ามันจะเป็นยังไงนะจ๊ะ อ่ะดูเนื้อเต้าหู้ก่อนนะคะของแท้มันจะเป็นอย่างนี้เลยเนื้อเด้งๆนะคะจะเป็นน้ำนิดนึงนะคะ นี่นะ เวลาเราขัดนะคะ ผิวจะแห้งผิวแห้งเลยนะไม่มีน้ำนะคะเราจะขัดอย่างนี้เลยนะคะนี่
เย้
เป็นไง หอมปะ
พอแล้วพอแล้ว
หอมปะ
แค่นี้ก็ขาวโบ๊ะแล้ว
นี่คือผิวของคนที่ไม่เคยทาครีมเลยบอกเลยนะคะไม่เคยทาครีมเลย นะ
อยู่มา10
ดูนะ
กว่าปีไม่เคยใช้
เวลาสครับนะคะมันจะแตกตัวเป็นน้ำอย่างนี้เลยนะคะมันจะแตกตัวเป็นน้ำอย่างนี้เลยนะ
แป้ง ดูคล่องจังอะ
อ่ะไม่ได้หรอก นี่นะ สครับไปเรื่อยๆนะคะ1 ถึง 2 นาทีนะคะ
ดีดีดี
1 ถึง 2 นาทีดูนะ ถ้าเราสครับแล้วมันจะเป็นยังไง
เฮ้ย
อันนี้ไม่ใช่
เอาเหรอ
อ่ะ ถือไว้หน่อย ปิดแล้วก็รีวิวถือไว้ถือโชว์ไว้
แม่ เบิ่งนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
อ่ะนี่นะ
MS เนี่ย
สครับไปนะ สครับไปนะคะ
โห
สครับไปเรื่อยๆเดี๋ยวน้ำนมมันจะแตกตัวเป็นน้ำเองนะคะ นี่นะ สครับไปเรื่อยๆ
โอ้ยขาวโบ๊ะเลยว่ะ
ขาวโบ๊ะเลยเหรอ
โบ๊ะเลยโบ๊ะเลยสารหนองบัวขาวโบ๊ะเลย
อ่ะดูนะ
ถ้าในเมืองก็ขาวจั๊วะ
อะไรวะ
เอ๊ะถ้าในเมืองก็ขาวจั๊วะอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะช่วยกันทำมาหากิน
เคยเห็นที่ไหนขาวอีไม่มี มีแต่เขียวอี
อ่ะ มาเดี๋ยวเรามาล้างออกกัน
ทำไมขาวใหญ่เอง
ถือน้ำให้หน่อย
แรงไหมแรงไหม
ไม่พอดีพอดี
พอไหม
อ่ะเดี๋ยวเราจะมาล้างออกนะคะ
ตัวโถปะโท เฮ้ย จริงไหมเนี่ย
จริง เนี่ย เห็นกันชัดๆเลยเขาเนี่ย
บ้า
เห็นกันชัดๆเลยนะ
โหนึกว่าเด็กญี่ปุ่น
นะ
เฮ้ย ขาวจริงท่านผู้ชม
เดี๋ยวเราจะมาล้างออกด้วยสบู่อีกทีหนึ่ง
พอยังพอยัง
พอก่อน นี่นะสบู่นะ
ขาว จริงนะขาวจริงนะท่านผู้ชม
อ่ะ
no no lie no lie
นี่นะเนี่ย ขัดเลยจ้ะ กล้องสด iPhone นะจ๊ะขัดดูเลยอ่ะนี่นะอ่ะมา
ทำไมล้างเนี่ย
ล้างเลยค่ะ
เออ เมียดูแลดีก็วันนี้ไง
อ่ะ อ่ะ
พอยังพอไป เบา
อ่ะมา
อะไรมา
เทียบดิ
เสร็จแล้วเด้อ
ของ อือฮึ
ปาดทัว
อ่ะ
ฝั่งไหนฝั่งนี้ชี้เขาดูฝั่งนี้
ฝั่งนี้คือขัดเนี่ย
นี่ is
อ่ะ
my legs another side legs
นี่นะ เป็นไง
ข่าวโบ๊ะเฮ้ย
เออขาวขึ้นว่ะ
วายอะไรเงี้ยเหรอ
เดี๋ยวใช้ผ้าเช็ดก่อน
แล้วมีผ้าอีกไง
มี
เร็วๆดิ เดี๋ยวนี้ลูกค้า สั่งจองมาได้ครับข่าวจริงยุ้ยยุ้ยไอ้ที่ถามไว้อะข่าวจริงไม่ได้โกหกครับ นี่ดูนะ เดี๋ยวที่บ้านจำไม่ได้เลยคือดูนะ
เออมันใสขึ้นว่ะ
มันอยู่ที่คนด้วยครับท่านผู้ชม
หรอ
ครับ
ดูนะ
ดูแลดีเมียนะโห
เออใสขึ้นว่ะ อ่ะดูนะ
เอาดู
เช็ดให้พอๆกันอ่ะ
วายดูนะ
นี่ดูเลย เนี่ย เป็นไงอ่ะ
ข่าวเหี้ยเหรอ
เฮ้ยใสขึ้นอ่ะ
คนที่หนองบัวนะ สั่งผ่านผมได้เลยเอาจริงไม่โกหก
นี่มันจริงมันใสขึ้นนะคะเนี่ยดูดิอ่ะไหนเทียบกันดิทำงี้ดิอ่ะดูดิ
กระปุกละ
เนี่ยอ่ะ
299
เช็ดแล้วเนี่ยไม่มีเลยเนี่ยอ่ะเนี่ย
ถ้าจะเอาไปเกลือมาแลกก็3
เนี่ย
โล <laughs> เอ๊ะพูดจริงอ่ะ
อ่ะเอาใหม่ดูดิ
ไม่ได้ นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้นะฝั่งนี้นะ
เฮ้ย จริง
ให้ดูผมนะไม่ได้ดู
จริงจริงนะดูดิ
เมีย
ใสขึ้นเลยนะเนี่ย